คนมาร่วมแบ่งปันทักษะนักเรียนนักศึกษาและประชาชน มาร่วมมือกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม ทุกคนมาพัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ชิงธงเอาชนะเอามาเป็นของเรา ประสบการณ์รวมกันเติบโตมีค่าทุกคนพร้อมใจไปถึงเส้นชัย แข่งขัน CTF เป็นการท้าทายมิตรภาพและชัยชนะอยู่ในใจเรา ร่วมมือร่วมกำลังเอาชนะกันไป เราจะฝ่าฟันไป ถึงเป้าหมาย ความสำคัญไม่เพียงแค่
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะอาจจะติดเทคนิคนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ เป็นธรรมดาครับผมการแข่งขันแบบ
<laughs>
real time อย่างนี้นะครับการไลฟ์สด
ค่ะ
real time นี้อาจจะมีปัญหาขัดข้องเล็กน้อยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของการแข่งขันนะครับโอ้
ค่ะ Scoreboard ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมาดูซิว่า scoreboard ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะครับระดับ junior ครับทีมที่ได้อันดับหนึ่งครับตอนนี้สายมินขึ้นมาแล้วครับสายมินคิดไม่ออกนะครับ
ค่ะ
ได้คะแนนไป740คะแนนนะครับอันดับ 2ใครครับผม
ค่ะ อันดับสองนะคะ ค่ะ Control Ultimate Win นะคะโอ้โห
Control Ultimate Win <laughs> ครับ
โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ630 คะแนนค่ะ
ครับ ครับนี่มาใหม่แล้วไก่มาได้มับ
โอ้ <laughs> ค่ะ
ตอนนี้ครับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับเป็นอันดับ3นะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับต่อไปนะครับระดับ senior นะครับอุดมศึกษา
ค่ะ โอ้อันดับหนึ่งเป็น
เป็นไงครับผม
ว้าเป็ดตุ๋นมะระนะคะ
โอ้โหหิวข้าวพอดีครับใกล้เที่ยงแล้วครับเป็ดตุ๋นมะระเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับ2ใครครับผม
<laughs> ค่ะ อันดับที่สองนะคะซามูนาการุณ
สมุนนกรุณ
ค่ะ
ครับ
อันดับที่สามนะคะจะเป็น DNP ค่ะ
ครับโอเคครับต่อไปครับระดับทั่วไปนะครับ Open นะครับรุ่น Open
ยังจะแลนอยู่เหมือนเดิมอดทนจนกว่าจะแลนนะคะ
ยังแลนอยู่ครับ ครับคะแนนไปก็180นะครับอันดับ 2 CVE 2025 หมูเด้งนะครับหมูเด้งหลวงพ่อหมูเด้งยังมาอยู่ <laughs> โอเคครับอันดับ 3 ใครครับผม
<laughs> ค่ะ หมูเด้งค่ะ <laughs> 120สกอร์เลยนะคะ อันดับที่สาม Powerpuff Girls นะคะอยู่ที่610คะแนนค่ะ
โอเคครับของ Open นี่ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับอันดับยังรู้สึกจะเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคต่อไปเรามีกิจกรรมอะไรครับน้องแป้งฮะ
ค่ะ เรามีกิจกรรมนะคะแน่นอนควิสนะคะ
โอเคครับผม
เราตอบคำถามกันนะคะ
โอเคครับตอบคำถามชิงรางวัลนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวทีมงานเรากำลังเตรียมอยู่นะครับเรื่องของการเล่นเกมนะครับแล้วก็จะมีการแจกรางวัลรางวัลเป็นอะไรครับขอสักหนึ่งชิ้น
อืม
โอเคครับ รางวัลเป็น AirTag นะครับ นำเข้าจาก ไหนเอ่ย
ใช่แล้วนำเข้าจาก
นำเข้าจากไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยแต่ต่างประเทศแน่นอนเพราะภาษาจีนเต็มเลย
ตึ๊ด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 
<laughs> แซวเล่นนะครับก็เป็น
ค่ะ
AirTag Pro นะครับสำหรับน้องๆที่อยากได้เอาไปติดอุปกรณ์เพื่อตามหาของนะครับเดี๋ยวเราจะมีแจกให้ใครที่สนใจนะครับ
อืม ค่ะ ฟรีไปเลย ค่ะ
รีบเล่นเกมกับเรานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
อืม ค่ะตอนนี้นะคะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสแกน QR Code แล้วก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับ
Coming coming
โอเคครับเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันตั้งแต่คำถามแรกนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้เข้ากันมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่า
จะเป็นของใครนะ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวพูดไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อยากจะให้แคปหน้าจอ
มีแคปหน้าจอด้วยนะคะทุกคน
ครับแคปหน้าจอของ คะแนนของตัวเองนะครับแล้วก็ยังไงต่อครับน้องแป้ง
ค่ะ ส่งมาให้กับเพจ Facebook TSNCA ของเราได้เลยค่ะ
ควรจะต้องอะไรกดติดตามไหมหรือว่าอะไรมากมั้งครับผม
โอ้ยแน่นอนมีเงื่อนไขนิดนึงก็ต้องแบบว่ากดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็มารับของรางวัลได้เลยค่ะ
<laughs> ครับ โอเค โอเคครับนี่แหละครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมทำตามขั้นตอนที่เราบอกด้วยนะครับสำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
รางวัลชนะเลิศที่ได้ของรางวัลนะครับ เตรียมไว้เลยครับผม คิดว่าทุกคนมีโอกาส
มีแน่นอน
โอเคครับกดติดตามไว้รอก่อนเลยก็ดีครับแชร์ไว้ก่อนเลยก็ดีครับ
<laughs> ใช่เลยค่ะแล้วก็เตรียมอินเทอร์เน็ตของคุณไว้ด้วยนะตอนนี้นะคะ
<laughs> โอเคครับตอนนี้คนเข้ามากี่คนแล้วครับน้องแป้ง
ตอนนี้ 41 ท่านนะคะ
ว้าวเอาละครับจะเป็นของใครครับเดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามเลยไหมครับผม
เริ่มเลยไหมคะ อ่า
อ๋อ เดี๋ยวขออีกสักแป๊บนึงนะครับพอดี
อ่ารอรอ
ยังมีคนสนใจเข้ามาเยอะอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะ
โอเคครับ ก็ตอนนี้ใกล้เที่ยงละ ยังเห็นน้องๆ
อีกนิดนึง
ตั้งใจกันอยู่เลยฮะยังไม่มีใครสนใจ่มากินข้าวอะไรกันเลยครับที่จริงอ่ะเรามีโซนของว่างอาหารว่างครับสังเกตน้องยังไม่ลุกขึ้นไปกินกันเลยครับ
ใช ค่ะ อืม ยังคง standby อยู่ที่เดิม
ตอนนี้นี่
สุดยอด
ลืมเวลาเที่ยงเลยครับอาจจะลืมเลยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วด้วยครับ
ค่ะ <laughs> ถือว่าสปิริตมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ครับก็
อืม
ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับผู้ปกครองน้องๆครับเรามีอาหารให้เต็มที่ครับกลับไปเนี่ยน้ำหนักอาจจะขึ้นเลยด้วยซ้ำ
<laughs> พร้อมขนาดนี้
<laughs> พร้อมพร้อมมากครับอาหารพร้อมมากครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเริ่มเลยไหมครับผม
เริ่มเลยไหมคะ
เดี๋ยวจะเริ่มคำถามแรกเลยไหมครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับตอนนี้หลายคนอยากจะ
ค่ะ
เล่นเกมเต็มที่ละ
ใช่ค่ะโอเค
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวคำถามแรกนะฮะ โอเคครับเตรียมกดให้ดีนะครับ
อ่าข้อใดเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศค่ะ
โอเคครับมีอะไรบ้างครับคำตอบ
คำตอบมี Computer Information
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนะ Time's up แล้ว
โอเคครับตอนนี้มีคนตอบมาแล้วครับ
อื
อ่า
ม
มีคนตอบมาอยู่ครับ Deadpool นะครับผม
Deadpool
โอเคครับเดี๋ยวไป
คำตอบที่ถูกต้องนะคะทั้งหมด13ท่านที่ตอบถูก
เอ่อ
อ่าฮะ Confidentially ใช่ไหมคะ
ครับ Confidence Integrity แล้วก็ Availability นะครับผม
ค่ะโอเค
โอเคครับคำถามข้อถัดไปครับ
อืม
โอเคนะครับ
พร้อมนะคะอินเทอร์เน็ต ข้อใดเป็นความเสี่ยงของการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะค่ะ
โอเคครับลองดูครับว่าจะ ตอบอะไรกันโอ้โหมีคนตอบมาเรื่อยๆโอ้โหตอบเยอะมากเลยตอนนี้
อื ม <laughs>
โอเคครับ โอ้โหตอบกันมาเยอะเอาคุยหมดเวลาครับผม
มาค่ะอืม ใครเอ่ย
อ
เดดพูล
เดดพูลนะครับเอ๊ะใครในเดดพูลนะฮะป๊อปป๊อปก็มานะครับโอเคครับเดี๋ยวดูคำถามต่อไปนะครับ
<laughs> ค่ะ
ข้อที่ถูกต้องคือถูกดักเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปนะครับ
อืม
โอเคครับข้อต่อไปนะฮะ
ท่านได้รับอีเมลที่น่าสงสัยจากสำนักงานของท่านท่านควรปฏิบัติอย่างไรคะ
ยังไงครับยังไงครับโอเคครับโอเครีบตอบเลยนะครับผม
ตึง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  <laughs>
เราเน้นความไวด้วยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากคำตอบที่ถูกต้องแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับคำตอบ ที่ถูกต้องคือ
Oh my god
อ๋ออย่างเอาป๊อปป๊อปมา
ป๊อปป๊อปมาแล้วค่ะอันดับหนึ่งตอนนี้นะคะโหแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปคำถามข้อต่อไปได้เลยครับผม
อืม Oh my gosh
โอเคครับข้อต่อไปนะฮะ
ข้อใดต่อไปนี้เป็นลักษณะของรหัสผ่านที่มีความแข็งแรงและปลอดภัยค่ะ
โอเคครับตอบกันมาเลยครับ
ตึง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  สองหนึ่งโอเค
ใครใครจะเป็น คนได้คะแนนนำครับผม
ป๊อปป๊อปหรือเปล่า เออ
อ่ายังเหมือนเดิมนะครับป๊อปป๊อปยังมาอยู่นะฮะ
3,460 คะแนนนะคะคำตอบคืออักษรพิมพ์ใหญ่ค่ะตัวพิมพ์เล็กนะคะตัวเลขและก็
<laughs> โอเคครับ ตัวเลข อักขระพิเศษโอเคครับผมเป็นสิ่งที่ควรที่ต้องจะทำตามนะฮะผม
อักขระพิเศษค่ะ ใช่ค่ะ ถัดไปได้เลย
ข้อต่อไปนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะตั้งอยู่ที่ใดค่ะอุ้ย
โอ้โหที่ไหนเนี่ย ฮะ สำนักงานอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
มีใครรู้บ้างไหม <laughs> ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องรู้ครับผมว่าสำนักงานเราตั้งที่ไหนครับโอเคครับที่ไหนเอ่ย
แป๊บเดียวเท่านั้น ค่ะ อ่า
อ่าป๊อปใครป๊อปป๊อปยังมานะครับ
อุ้ยป๊อปป๊อป อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะคะคุณป๊อปนะคะ
อ่าโอเคครับ
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ
โอเคครับแล้วเราก็จะย้ายไปอยู่อาคารใหม่ด้วยในปีนี้
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
นะครับโอเคครับ
อืม ถัดไปได้เลยค่ะ
ครับ
ลุ้นนะคะลุ้น
โอเคครับลุ้นนะฮะ
อักษรย่อของสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติค่ะเร็วๆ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 เร็ว
<laughs> อะไรบ้างมีอะไรบ้างครับ
โอ้ง่ายมากข้อนี้
เพราะเราค่อนข้างที่จะพูดกันบ่อยเนาะ
ใช่
ชื่ออักษรย่อของเราเนี่ยจำยากไม่ยากเลยสกทช
ค่ะ เอ๊ะ
กสทช
เอ๊ะ
ก็ไม่ใช่นะฮะ <laughs> ที่ถูกต้องคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน
คุณป๊อปอันดับหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ5,280สกมช
นั่นไงผมบอกแล้วต้องมีกสทชมา
ค่ะ กมชเอ๊ะหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่นะครับผมโอเคครับข้อต่อไป
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ฟิชชิงใช้เทคนิคใดในการโจมตีค่ะ
อ่า phishing ครับ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ทุกคนมีสิทธิ์โดนได้ง่ายครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มิจฉาชีพจะใช้เทคนิคอะไรนะครับในการโจมตีนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอบไวมาก
ครับ เราต้องเน้นความไวครับผม
ใช่ คุณป๊อปนะคะยังโอ้โอ้คุณพีวีอันดับสองนะคะ
อ่ะ อ่าไล่มาแล้วครับ
ตอนนี้เรดภูมิอันดับสามโอ้โห เทคนิคค่ะ การส่งอีเมลเพื่อหลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลค่ะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะโดนอีเมลหลอกลวงกันเย่อะนะครับ
ใช
phishing นะครับผม
โดนกันเยอะจริงๆ
ครับ ทุกคนมีความเสี่ยงนะครับ
คำถาม ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับ ข้อต่อไปครับ
คำถามถัดไปได้เลยค่ะ โอเค วิธีป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์ที่ดีคืออะไรคะ
โอเคครับ รีบตอบกันมาครับเร็วๆครับ
เร็วๆเร็วๆค่ะ อินเทอร์เน็ตของคุณมีผลนะคะ
โอเคครับ เราเน้นความไวมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค ใครจะได้คะแนนนำครับผม
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
คุณป๊อปเหมือนเดิมเลยโอ้โอ้โอ้ค่ะ
ยังแรงครับ ยังแรงครับแต่อันดับอื่นยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะฮะ
คุณพีวี
ยังมีสิทธิ์นะครับ
อัปเดตซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอค่ะ
โอเคครับ อันเนี้ย เป็นวิธีการป้องกันที่ดีมากครับอัปเดต patch นะครับผมก็ช่วยส่วนหนึ่งในการป้องกันนะภัยคุกคามนะครับผม
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
โอเคครับ ข้อต่อไปเลยครับผม
มาค่ะ เราอาจจะถูกสะกดรอยจากพฤติกรรมการโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะเร็วๆค่ะ
อ้าวโอเคครับ ความเร็วความเร็วครับ เราแข่งกับความเร็ว
ความเร็วนะคะ
แข่งกับความเร็วด้วยครับผม
มาค่ะ
โอเคครับ อะไรครับผม
ใครคือที่หนึ่งเอ่ย
เดี๋ยวดูสิ อ่ะ
ป๊อปป๊อปเหมือนเดิมเลยค่ะโอ้โอ้โอ้
อ่ะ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 มีครับหนึ่งศูนย์
103857
โอ้โห
digital footprint นะคะอืม
โอเคครับ อืมอืมโอเคครับ
คุณป๊อปนะคะลงมาแล้ว
ทีเนี้ยเราทำอะไรในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
เราต้องระวังเพราะเรามีอาจจะเป็น digital footprint คงอยู่ในระบบ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยต้อง
อ่า
be carefully ตรงนี้นิดนึงค่ะ
โอเคครับผมต้องมีความตระหนักรู้ทางด้านนี้ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะลำดับถัดไปคำถามถัดไปเลยค่ะ
ครับข้อต่อไปนะฮะ ransomware
Ransomware คืออะไร
ทุกคนจะคุ้นหูมาก ransomware คืออะไรนะครับ
ค่ะไวรัสหรือเปล่าเอ๊ะซอฟต์แวร์ฟรีเหรอ
อ่า หรืออะไรครับผม
หรือการโจมตีทาง Wi-Fi
ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยตอบอะไรครับนะ
อันดับหนึ่ง
<laughs> โอเค
อ๋อ
มีเปลี่ยนแปลงไหม
คือ103857เหมือนเดิมนะคะ
โอเคครับโอเคครับไวรัสที่ล็อกไฟล์
ไวรัสที่ล็อกเลือกไฟล์และเรียกค่าไถ่
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเจอ ransomware ครับเป็นปัญหาระดับโลกเลยครับผมปัญหานี้นะฮะส่วนใหญ่ถูกโจมตีทางด้านนี้มากนะครับผม
อืมค่ะ อืม อันดับโลกเลยใช่ไหมคะพี่เกียรติ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ครับ
อันดับถัดไปเลยค่ะ
อ่าเป็นข้อถามข้อสุดท้ายแล้ว
คำถามสุดท้าย
มาครับใครจะได้อันดับหนึ่ง
ลุ้นค่ะลุ้น
อันดับหนึ่งคือใครนะครับอันดับสามบอสพลอันดับสองป๊อปป๊อปอันดับหนึ่งคือ
เออ 103857ค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ ขั้นตอนการรับรางวัลยังไงนะฮะ
แชร์นะคะ Facebook ของ TSNCA ของเรา Thailand National Cyber Academy นะคะ Academy ขออภัยค่ะหรือแชร์เสร็จแล้วก็ส่งข้อความมาให้เราได้เลยทางเพจ
อืม อ่า ใช่ครับ
Facebook นะคะ
อย่าลืมแคปหน้าจอคะแนนของท่านด้วยนะครับว่าท่านได้อันดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวท่านจะพลาดรางวัล
แคปด้วยใช่แล้วค่ะ อันทรงเกียรติของเรา
อันสม อันนี้ import มาเลยครับผมจากต่างประเทศครับผม
import มาเลย
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ ค่ะเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะกับการ
ใช่ครับ
เล่นเกมในวันนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ย
อ่านั่นดีครับเพราะว่าเกมตัวเนี้ยเราพยายามคัดสรรคำถามที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันให้เรามากที่สุด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม
แล้วก็แน่นอนว่า awareness ด้าน Cyber Security ด้วย
ใช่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 สร้างความตระหนักรู้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ซึ่ง แน่นอนนะคะตอนนี้เวลา 11:49 นาที
ใกล้เที่ยงแล้วนะครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
มาดูคะแนนกันไหมคะ
ก็ดีนะครับดูคะแนนสักแป๊บหนึ่งก็ดีฮะ
อัปเดตหน่อย
อัปเดตสกอร์กันนิดนึง
ค่ะ แน่นอนค่ะ Junior นะคะตอนนี้นะคะ ทีม Junior ของเรานะคะตอนอันดับหนึ่งนะคะคุณคิดไม่ออกเหมือนเดิมเลยนะคะคุณไซมินใช่ไหมคะทีมไซมิน
สายมินนะครับ
โรงเรียนนะคะพี่เกียรติ
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศนะครับหอวังนนท์นะครับแล้วก็โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะครับผม
หอวังค่ะ ค่ะ
อยู่นะครับ
740คะแนนนะคะ
ครับผมอันดับสองคือใครครับ
อันดับสอง <laughs> คอนติเนตอาร์ตวินใช่ไหมคะ <laughs> ชื่อ
โทนอันธเมตวิน
คอนโทรลอันเตอร์เนตค่ะขออภัยค่ะก็โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ที่630คะแนนค่ะ
นะครับ โอเคครับอันดับสามครับไก่มาได้มับ
ใครวะ
โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับจากภาคใต้นะครับได้ 400คะแนนนะครับ
400 คะแนน ค่ะ
โอเคครับ
ถัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวดู
ทีม ซีเนียร์
senior ครับระดับอุดมศึกษาครับมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ อันดับหนึ่งค่ะเป็ดตุ๋นมะระ
เอ๊ะเป็ดมะระเรื่อยๆเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าครับไปหาเป็ดตุ๋นมะระกินดีกว่า
ค่ะ <laughs> จะเที่ยงแล้วด้วย
<laughs> จากที่ไหนครับน้องแป้ง
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ
ครับได้คะแนนไป940 คะแนนนะครับผมครับ
เยอะมากค่ะ อันดับที่สองค่ะชื่อทีมสมุน
สมุนนการุณ
สมุนนการุณโอเค
โอเคครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ
ค่ะ
ได้คะแนนไป 750โอเคครับอันดับ3ใครครับน้องแป้ง
750 ค่ะ DNP ค่ะทีม DNP จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับได้คะแนน 620โอเคครับ
อยู่ที่ 620 คะแนนค่ะ
ครับอันดับอื่นๆยังมีโอกาสนะครับผม
และสุด อ่า ไต่ขึ้นมา
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปนะครับ ระดับโอเพนนะครับ
ค่ะ
อ้าวมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับผม
อื้อหือ
มีการแซงขึ้นมานิดนึงครับผมหมูเด้งมาแล้วครับหลวงพ่อหมูเด้งมาแล้วนะครับ
หมูเด้ง ค่ะ แซงมาแล้วนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะ CVE 2025 หมูเด้งนะคะจากกสิกรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ KBTG ครับผม
อยู่ที่ 1,140 คะแนนค่ะตอนนี้
บอกแล้วอย่าลบหลู่หลวงพ่อหมูเด้ง
ใช่แล้วมาแรงจริงๆค่ะ
<laughs> ครับโอเคอันดับ2ใครนะฮะ
อดทนจนกว่าจะแลนค่ะ
จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองนะครับผม
คะแนนอยู่ที่
980 นะครับ
980 ค่ะ
ยังมีโอกาสนะครับผม อันดับ 3 นะครับ
ใช่ค่ะ
Powerpuff Girls จากบริษัท
Powerpuff Girls
ASICS นะครับ
ค่ะ
ได้คะแนนไปเท่าไหร่น้องแป้งครับ
610 คะแนนค่ะ
โอเคครับ แล้วก็อันดับอื่นเนี่ยยังคะแนนยังไล่เลี่ยนะครับ ยังมีโอกาสครับช่วงบ่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีเวลาอยู่นะครับผม
ตอนนี้เหมือนบางทีมอาจจะมีสับเปลี่ยนกันแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะ
นั่นเลยครับ
เห็นไหมคะ เอ๊
นั่นนะครับ
ยยังไง
ยังไม่แน่นะครับเนี่ยยังมีเวลาอีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับในการแข่งขันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาพูดถึงตอนบ่ายว่าเรามีกิจกรรมอะไรต่อกันบ้างไหมน้องแป้ง
ได้เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนตอนบ่ายเราก็ยังคงมีการแข่งขันกันเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆคือเรามีวิทยากรพิเศษอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมมีวิทยากรพิเศษนะครับจาก ผู้ที่มีประสบการณ์สูงเคยทำงานด้าน
ใช่ค่ะ
Cyber Security
อืม
และเป็นผู้หญิงด้วยที่สำคัญนะฮะโอเคครับ
อืม
เดี๋ยวท่านจะมาเล่าประสบการณ์การทำงานนะครับ รวมถึงแนวทางการเข้าสู่สายอาชีพไซเบอร์ต้องทำยังไงบ้างนะครับผมต้อง
ค่ะ ค่ะ
มันจะยากไหมต้องทำยังไงต้องมีความรู้อะไรบ้าง
อืม
อันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าท่านจะแนะนำเรายังไงบ้าง แล้วก็จะมีข้อ
ค่ะ
ชี้นำหรือว่าแนะแนวเรายังไงนะครับผม
แน่นอนว่าต้องเป็น special นะคะอย่าพลาดไม่ได้นะคะ อย่าลืมว่าต้องเข้ามาแล้วก็มาเชียร์ น้องๆด้วยนะคะ
ครับโอเคครับแล้วก็ยังมีไหมกิจกรรมแจกของรางวัลตอนบ่าย
มีอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่แหละ
อันนี้คือแจกอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวทีมงานครับเดี๋ยวตอนบ่ายเราขอโชว์ของก่อนดีกว่าครับตอนบ่ายเราแจกอะไรนะครับผม จะได้มีคน ผู้ติดตามกันนะครับผม
โอ้โห มาแล้วค่ะ
มา ตอนบ่ายนะครับเรามีนาฬิกาแล้วเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่สามารถบอกฝุ่น PM ได้นะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจจะ
แต่มีติดไว้ก็ดีใช่ไหมคะพี่เกียรติ
ใช่ครับจะเป็น บอกอุณหภูมิบอกความชื้นแล้วก็บอกเวลานะครับผม
อืม ใช่ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะมีการ แจก ของรางวัลในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับผม
ใช่แล้ว แต่มีเงื่อนไขเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับผมครับ
อย่าลืมนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของ TSNCA ของเรา แล้วก็แคปมาด้วยนะคะระหว่างเล่นเกมนะคะ
ครับครับผม ครับครับ ครับครับโอเคครับ โอเคครับก็ในช่วงเช้าก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันนิดนึงครับแล้วก็กลับมาอีกทีกี่โมงฮะ
เที่ยงครึ่งค่ะพี่เกียรติ
เที่ยงครึ่งนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราขาดผู้สนับสนุนใจดี
ถูกต้องค่ะ
ครับน้องแป้งพอทราบไหมครับว่าผู้สนับสนุนใจดีเนี่ยมีใครบ้าง
แน่นอนค่ะผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ครับผม
จากบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดค่ะพี่เกียรติ
ครับแล้วก็ชมรมไซเบอร์คลับจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
ค่ะ แล้วก็บริษัทสยามถนัดแฮกจำกัดมหาชนค่ะ
ครับบริษัท SecX Corporation นะครับ
รวมถึงนะคะ TB Search นะคะ ศูนย์ประสานงานด้านความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคการธนาคารหรือ Thailand Banking Sector Computer Emergency Response Team ของเรานั่นเอง
ครับและสุดท้ายนะครับ ไทยไซเซกนะครับที่
ใช่แล้วค่ะ
ช่วยกันสนับสนุนนะครับทั้งเรื่องของการออกข้อสอบในการควบคุมการแข่งขันนะครับอันเนี้ยต้องขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับผม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ Partner and Contributors ของเรา
contributor นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามากลับมาพบกันอีกทีหนึ่งในช่วงเที่ยงครึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะเที่ยงครึ่งนะคะ
ครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ แล้วก็
ของรางวัลรออยู่
ใช่ของรางวัลอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดต scoreboard อยู่เรื่อยๆนะครับผมหลังจากนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ติดตามตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับตอนเที่ยงครึ่งครับผม
ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
การแข่งขัน CTF แห่งไทยที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมาร่วมแบ่งปันทักษะนักเรียนนักศึกษาและประชาชน มาร่วมมือกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม ทุกคนมาพัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ชิงธงเอาชนะเอามาเป็นของเรา ประสบการณ์รวมกันเติบโตมีค่าทุกคนพร้อมใจไปถึงเส้นชัย แข่งขัน CTF เป็นการท้าทายมิตรภาพและชัยชนะอยู่ในใจเรา ร่วมมือร่วมกำลังเอาชนะกันไป เราจะฝ่าฟันไป ถึงเป้าหมาย ความสำคัญไม่เพียงแค่ชิงชัย แต่ในสิ่งที่เรียนรู้ที่ได้มาการต่อสู้ทำให้เราเติบโตในความยิ่งใหญ่ ของการแข่งขันความได้ความสนุกอยู่ในทุกอย่างก้าวเรียนรู้และพัฒนาวางแผนบุกเข้าการแข่งขัน CTF ความสำเร็จมีค่าทุกคนพร้อมใจสู้ไปไม่มีถอย แข่งขัน CTF เป็นการท้าทายมิตรภาพและชัยชนะอยู่ในใจเรา ร่วมมือร่วมกำลังเอาชนะกันไป เราจะฝ่าฟันไป ถึงเป้าหมาย ความรักความสนุกอยู่ในทุกย่างก้าวเรียนรู้และพัฒนา วางแผนบุกเข้า การแข่งขัน CTF ความสำเร็จมีค่าทุกคนพร้อมใจสู้ไปไม่มีถอย แข่งขัน CTF เป็นการท้าทาย มิตรภาพและชัยชนะอยู่ในใจเรา ร่วมมือร่วมกำลังเอาชนะกันไป เราจะฝ่าฟันไป ถึงเป้าหมาย ถึงเป้าหมาย การแข่งขัน CTF แห่งไทยที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมาร่วมแบ่งปันทักษะนักเรียนนักศึกษาและประชาชน มาร่วมมือกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม ทุกคนมาพัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ชิงธงเอาชนะเอามาเป็นของเราประสบการณ์